แม่พาหนูมาร้านนี้อีกนะ
จะมีสักกี่ร้านที่ลูกอยากมาอีกรอบเองโดยไม่ต้องชวน ที่นี่คือร้าน Greenhouse Bistro บรรยากาศเขาคือดีมากร่มรื่นสบายตา สไตล์ Natural Loft มีให้เลือก สาม โซน โซน Outdoor เป็นโซนสุดโปรดของลูก สนามหญ้าสามารถพาน้องหมาวิ่งเล่นได้ด้วยนะ โซนคาเฟ่มุมเล็กๆ สไตล์อบอุ่น มาพร้อมเครื่องดื่มและของหวาน แบบ homemade สูตรเฉพาะของที่นี่เท่านั้น บอกเลยว่าอร่อยมาก โดยเฉพาะนี่เลยข้าวเหนียวมะม่วง เป็นเมนูที่ทั้งหอมทั้งหวาน เสิร์ฟมาพร้อมไอศครีม เข้ากันได้อย่างลงตัว และที่นี่เขายังมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำระหว่างการรออาหารด้วย มีทั้งการแต่งหน้าคุกกี้น่ารักน่ารักแบบนี้ หรือจะเป็นการแต่งหน้าเค้กพี่นกกับน้องเฟรมเพลินเลยค่ะ ในส่วนของเมนูเครื่องดื่มแนะนำน้ำสมุนไพรอัญชันมะนาว บอกเลยว่าคุณยายติดใจมาก วาร์ปมาโซน restaurant กันบ้าง มุมห้องอาหารในห้องแอร์ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอพี่หมีตัวใหญ่คอยต้อนรับสำหรับเมนูอาหารของที่นี่มีทั้งแนวอิตาเลียน จะพิซซ่า สเต็ก มีแต่เมนูที่เด็กๆชอบทั้งนั้นเลย นอกจากนี้เขายังมีเมนูอาหารไทย มาตอบโจทย์ผู้ใหญ่อย่างเราด้วย บอกได้เลยว่ามาร้านนี้ร้านเดียวจบ มีครบเอาใจทุก gen สายครอบครัวแบบแม่เกด happy มาก
พิซซ่า four cheese ชีสจุกๆ ฟินเวอร์
สเต็กแซลมอนเป็นอะไรที่ห้ามพลาด บอกเลยว่ามาแล้วต้องลอง ดูสิ แย่งกันกินขนาดนี้
สเต็ก pork chop หมักข้าวคั่ว มาพร้อมซอสแจ่วทรัฟเฟิลหอมนุ่ม อร่อยมาก
ง่ำอร่อยทุกอย่างเลย
แกงคั่วเนื้อปูก้อนใบชะพูเส้นหมี่เมนู best seller สมชื่อ เครื่องแกงเข้มข้น ใครมาแนะนำเลยว่าต้องลอง อ่ะป้ายยากันซะขนาดนี้อยากมากันแล้วใช่ไหมแนะนำเลยร้าน Greenhouse Bistro อยู่แถวโซนราชพฤกษ์นี่เอง อยู่ติดกับโมโน ยี่สิบเก้า สเตเดียม ใครสนใจเดี๋ยวแม่เกดแปะพิกัดไว้ให้นะ